มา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 มื้อนี้พาไปเบิ่งวิธีดักจนฝน นี่ดักไว้
พยายามกับดักพี่น้อง
กับดักเด้อครับเด้อ
พยายามกับดักแบบตีตาดพี่น้องใส่เหยื่อ
เฮ็ดให้เบิ่งซื้อ
เหยื่ออย่างที่ได้ผลเร็วสุดพันบอกคนเนาะ
หนูครับหนูกับหนู เนี่ยครับถ้าใส่จังซี่ก็ได้เนี่ยครับเนี่ยมันเป็นตาดจังซี่ เฮ็ดตาดไว้จังซี่ก็ได้ มาเบิ่งครับมาเบิ่งไอ้ที่ผมเฮ็ดไว้นะบ่แม่นว่าดักเอาสัตว์สงวนนะครับพี่น้อง เฮ็ดให้เบิ่งซื่อ เที่ยวบ้านพวกเจ้าหลาย บ้านพวกเจ้าไม่หลายหรือบ่หลายผมบ่ฮู้เด้อครับเด้อ
หลายก็หาใส่ป่าลกๆดีนะพี่น้อง
ใส่ป่าเนี่ยหกๆเสียครับเป็นดกเป็นดอน
เวลามันมากินมันก็บ่ระแวง
เป็นจังซั่น นี่นะครับวิธีแรก เป็นจังซั่น
อย่างอ่ะ เอ้า คือพังครับ ลั่นดิ
เฮ้ยมันสิ นี่เด้อครับเด้อเนี่ยผมใส่เงี้ยไว้สิเฮ็ดตาดไว้สิเด้อพี่น้อง นี่เด้อครับ ใส่ตาด
เบิ่งตาดพี่น้อง
เบิ่งตาดเฮ็ดไว้จังซี่ครับ คันมันโล่งๆ คันมีขี้เห็นบ่ครับกองไอ้เล่จังซี่
เบิ่งขี้เอาเด้อพี่น้อง โอ้โห
นี่แหละครับ
มีแต่ขี้พี่น้อง อยู่กับเหยื่อพี่น้อง นี่เป็นเหยื่อหนูเลยครับ เบิ่งขี้เป็นกองพี่น้อง อันนี้ได้ไปแล้วตัวนึงเนี่ยพี่น้อง ตรงนี้ได้ไปแล้วตัวนึงครับ
อันนี้ก็บ่ลั่นนะครับพี่น้อง สี่อัน นี่เฮ็ดตาดไว้ธรรมดาซื่อครับ กันแล่น อันนี้ก็เฮ็ดตาดไว้ซี่แล้วเนี่ยครับเนี่ย เฮ็ดซุ่มไว้นะครับ แบบเสีย ให้เขาเข้าช่องนี้ แต่
บ่ติดพี่น้อง
เดสโบเดมาแล้วสองตัว <laughs> เฮ็ดไว้ที่ตัวนึงแล้วครับ
คือสิหมดแล้วนะ
รอเบิ่งอีกมือสองมือครับ
อีกสองมือ
เหยื่อที่ใส่นะครับ แนะนำเด้อ งูหยังกะซ้ำ งูเห่าน้ำ งูหยังกะซ้ำ งูปวก งูป่ากะซ้ำ งูสิงกะซ้ำ แต่งูเหลี่ยมอย่าเอามาใส่นะครับเด้อ ตื่นกัน แล้วก็เนี่ยนะครับ หมายที่นะครับ ใส่เนี่ยเบิ่งเอาเด้อ หมายที่แล้วครับ นี่ก็เฮ็ดไว้ตาดนึงครับพี่น้อง
รุ่นกันพี่น้อง
อันนี้ก็บ่ลั่นครับเนี่ย เฮ็ดตาดไว้ที่ครับ ในหกๆ นี่สิครับ นี่เบิ่งเอาครับ
เห็นบ่ครับ ให้เบิ่งพี่น้อง พันใส่ไว้
ใส่ไว้
ยามกับดักพี่น้อง
เฮ็ดให้เบิ่ง คันเบิ่งบ่เป็นก็ไอ้คันเบิ่งบ่
เห็นทางบ่น้อง มันจะเป็นทางหนูแล้ววิ่งแล่นไปปุ๊บ ดมกลิ่นแล้วก็วิ่งเข้าบบไปเลยน้อง จะเบิ่งหลังต่อไปครับพี่น้อง
มาเบิ่งหลังต่อไป แต่ถามว่าผมนี่ มานี่
หมายแล้วเป็นแบบนี้แล้วเนาะ
หมายเป็นที่เป็นดอนเนี่ย แล้วก็ ตรงไหนเนาะครับ เข้าได้บ่เนาะ เออ เห็นทางอยู่ครับ
ครับ
นี่นะครับ
ต้องหักกิ่งไม้ไว้นะครับ หักกิ่งไม้ไว้พอดี
โอ้ ครับ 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 มาเลยครับ หักกิ่งไม้ไว้ นี่ครับ นี่นะครับ ผมที่บอก นี่ครับ แบบขันหานะครับ หาเนี่ย หนึ่ง เห็นขี้ที่บ่ครับ
เห็นขี้บ่พี่น้อง
นี่เห็นขี้บ่ครับ แล้วทางเขาไปยังเสียครับ เห็นบ่ครับ นี่ขี้กองหนึ่งนะครับ มาพี่ วันนี้ผมพาเบิ่งอีก การหาจอนฟอนนะครับ บ่ยาก นี่ครับ เบิ่งทางเห็นบ่ครับ เนี่ย เขาอีแลนทางนี่แหละครับเนี่ย เห็นบ่ เนี่ยที่เห็นง่ายๆนะครับ ไอพี่น้องเบิ่งสังเกตเบิ่งดีๆครับเนี่ย นี่
มันจะวิ่งตามทางมาเลยพี่น้อง
วิ่งตามทาง บ่แม่นทางมันเด้ครับ ทางหนู นี่ครับ ขี้อีกหนึ่งครับ นี่โตนี่นายเป็นโลครับ เนี่ยแบบเนี้ย ขี้ครับนี่ ถ้าเขาเห็นขี้อย่างที่นะครับเนี่ย ขี้จอนฟอนนี่เบิ่งง่ายๆครับพี่น้อง ยาวๆ นี่เห็นไหมครับ นี่กินหนูครับ หลักฐานก็มีครับ นี่ขี้ใหม่ๆครับ นี่ตัวใหญ่ครับ
ตัวใหญ่แท้เลย เป็นโลนะพราน
เป็นโลครับ นี่เขาใส่จังซี่ แล้วเขาตีตาดตีหยังไว้ แล้วก็เขาเฮ็ดนั่นไว้ คือจังผมเฮ็ดให้เบิ่งนะครับ นี่เบิ่งขี้หม่องนี้นะครับ อีกอะ หมู่บ้านนี่ก็เหม็นหลายครับ
หมดเรียบร้อย บ่ติดแล้ว
เนี่ยครับ โอ้ มันออกจากนี่ โอ้ เนี่ยเห็นพ้นไหม เบิ่งเบียงครับ มาเบิ่งครับ หม่องมันนั่งครับ
เห็นบ่
นี่ครับ
ลื่นนะ
เนี่ยครับ ยังบ่ได้เข้าหาเหยื่อครับ นี่ครับ นี่ เป็นซี่ครับ จากการในขี้ครับ ในขี้ของเขาอะครับ ขี้จอนฟอนผมที่บอกอย่างหนึ่งคือแหลมปลายครับพี่น้อง เนี่ยแหลมแหลมกัน แต่ไอ้มันบ่ทันได้โดนนะครับ พี่น้องให้เบิ่งง่ายๆ บีเบิ่งที่ไว้ครับ
ขนยังว่าอยู่
ขนยังบ่บี้บ่หยังเนี่ย เวลาเขาขี้เขาอีรีดก้นอย่างเงี้ย จังเสียครับ คือว่าเขาขี้สุดนะครับ เขาอีรีดปั๊บจังซี่นะ
เหมือนมันนั่ง เห็นบ่ เหมือนมันนั่ง เห็นบ่
เนี่ยครับ นี่
ลื่นเลยนะ
นี่ครับ
มันออกวะ
มันต้องออกสิครับ ออกแต่หากบ่ทันได้เข้า เราไปเบิ่งอันใหม่อีกครับ พี่น้อง ไปเบิ่งของผมนำ ไปออกไปก่อนครับ เพราะว่าอยู่นี่มันหก มันบุบ่ได้
แต่ตัวเป็นโลนี่ยังอยู่เนาะ
ตัวเป็นโลนี่ครับ ขี้ขนาดนี้เป็นโลเลยครับ บ่แม่นขี้แมวเนี่ย ขอย้ำนะครับ อีกอย่างหนึ่งขอย้ำครับ ผู้ใดที่ว่าคอมเมนต์ผมมาว่าบักควยอะครับ ผมอยากฮู้ครับ แต่ผมอยากฮู้ว่าบ่แม่นหยัง ผมขอฝากไป ให้มันฮู้อะครับ ผมข้องใจกันครับพี่น้อง ที่ว่ามันบอกว่าบักควยจับปลาสองมืออะครับ นั่นนะครับ ผมอยากฮู้ครับ แต่บักไอ้ ผมขอออกชื่อว่าชื่อไหนวะ บักทวีศักดิ์อะครับ ถ้าเจ๋งแท้มาเจอผมเลยครับ พรานโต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 เลยครับ
พรานหัวร้อนแล้วพี่น้อง
ผมเดือดแล้วครับ อยู่ซื่อผมจับปลาคนนะ มันบอกว่าผมยังไง จับปลาสองมือบอกคุยเลย ฝากผู้ใดเห็นคลิปนี้ แชร์ไปให้มันถึงมาแน่ บักทวีศักดิ์ครับ แต่นามสกุลผมจำไม่ได้ มันกวนตีนผมครับ
ไปเลย ตัด
มาพี่ครับ มันหลายคนแล้วครับที่คอมเมนต์นะ มึงหากินบ่เป็นนะครับ มึงมาด่ากูอย่างนั้นเลย กูหาวิถีชาวบ้านชาวบ้านเนี่ยครับ
พรานหัวร้อนแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้โห ผมอยู่ของผม ผมไม่ได้ไปด่าผู้ใดเลย ผมต้องการคือคอมเมนต์ที่แบบเพราะๆ ให้กำลังใจกัน พวกผมเสียงานได้นะครับ อันนี้เป็นทางนะครับ เนี่ยมาเบิ่ง อันนี้ครับ นี่บอกนะครับว่าขี้เห็นหรือขี้จอนฟ้อนละ
เอ้า เบิ่งขี้เห็น ตากล้องก็บ่เคยเห็นกันนะ ขี้เห็นนะเป็นไง
เห็นปะ
อู้ รอยมันเข่านะ
รอยเข่ารอยออกครับ แต่ผมมีเมียตอนนี้
รอยเข่าอะพราน
นี่ครับ ผมเฮ็ดตาดไว้ใส่จังซี่นะครับ นี่เบิ่ง นี่นะครับ บ่แม่นขี้หมานะครับ
อู้ รอยมันโคตรวะ
เนี่ยครับ
ที่
เนี่ย นี่บ่แม่นขี้หมาครับ
ซูมเบิ่งพี่น้อง ขี้หยังวะ
เบิ่งนะครับ กูขี้จอนฟ้อน ผู้ใดว่าขี้หมานี่ ผมถีบปากเลยครับ บ่แม่น
นี่ดิ
ครับ
อู้
ขี้เห็นครับ
ขี้หมาบ่เป็นสีนี่นะ
บ่สีนี่ครับ นี่ก็ขี้จอนฟ้อนนะครับ นี่เบิ่ง นี่ครับ เนี่ย เห็นไหมครับ มันหลายโต มันไม่มีโตเดียวนะครับ จอนฟ้อนครับ เนี่ยครับ นี่ผมใส่ไว้นำทางมันซื่อเนี่ยครับ เนี่ย ผมบ่มีเมีย
หลายพี่น้อง โอ้
จอนฟ้อนหลายครับพี่น้อง
มันคงจะมาทางนี้แล้ววะ
มันนี่มาทางนี้แหละครับ มาทางเนี้ย
ก็เบิ่งแหม โอ้ มันเข้ารู
นั่นละ เออ นั่นนะครับ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งเนี่ยครับ ใหม่ๆเลยนะครับ บ่แม่นหนูนะครับพี่น้อง ให้เบิ่งดีๆ เบิ่งเด้อ การที่ว่าที่เบิ่งเนี่ย เบิ่งครับ เนี่ย เนี่ยนะครับ เนี่ย
มันเข้ามัน
เบิ่งนะครับ นี่เด้อ ผมที่บอก คือการที่ว่าถ้าหนูท้องอีบ่ติดจังซี่ครับ เวลาหัวสุบลง นี่ครับ เบิ่งเด้อ จอนฟ้อนน่ะ เบิ่งขนเขาสิถืกจังซี่ครับ ถืกดินเขาอะ คือแบบว่าเขาก้มลงดินนะครับ นี่นะครับ
มันอาศัยอยู่ตามรูหนูอยู่
หาใส่อยู่ตามรูหนู แต่บ่ทันโดนนะครับ เดี๋ยวก็ปิ้นท้องครับ นี่ก็พากัน นี่ผมบอกวิธีหากินชาวบ้านชาวบ้านครับพี่น้อง ผมบ่ได้แม้บอกว่า โอ้ ผมเก่ง บ่แม่นนะครับ ผมเนี่ย เป็นง่ายๆครับ สำหรับง่ายๆหากินครับ ผมง่ายๆ ปลาที่คนๆนะครับ ผมอยากให้เอฟซีมาหาผม ผู้ใดคอมเมนต์ อยากมาหาผม ผมพาไปหา หาไปบ้านก็ได้
เอฟซีจะมาเมื่อใดเนาะ มาแรงงานติ
วันแรงงานครับ
เออ เอฟซีจะมาวันแรงงานเนาะ
เพิ่นอีพา ผมอีพาไป
ล่าหนู ล่าปลา
ล่าปลา เพิ่นอีมาหาผมมานอนคืนครับ เพิ่นบอกว่า เพิ่นมักการวิธีหากินครับ แต่บัดนี้ผมก็เลยพาเพิ่นมาเรื่อยๆ เพิ่นอยากลองเบิ่งว่ามันแม่นแท้บ่ หม่องที่ว่าพรานปางหาน่ะ เพิ่นว่าครับ เนี่ยหมายก็เป็นจังซี่นะครับ เนี่ยครับ เบิ่งเอา ผู้ใดกันบ่เคยหาก็อย่าฟ้าวติ อย่าฟ้าวว่า อยากได้เจอตัวเป็นๆ มากับผม ผมพาไปหา แม้แต่มดกัดกันเป็นเหม็นผมยังรู้เลย มาโลด ผมพาไปหา เอานะครับเด้อ นี่ตาดที่แสน คือแบบว่าเปิดช่องให้เบิดนะครับ เบิ่งเอาโลด
นี่ครับ
ย่างบ่ดีตีนแตกนะครับ ตีนหักพุ้นนะครับ
ติดตาดไปเรียบร้อยพี่น้อง
เนี่ย ย่างบ่ดีตีนแตกพุ้นแล้วครับ
แสดงว่าวันนั้นมันออกมาช่วยมันเนาะ ถึงลั่นหมดแล้วเนาะ
นั่นละ มันออกมาช่วยครับ
ถ้าเป็นหนูมันต้องวิ่งอีกแล้วฮะ
หนูมันต้องแล่นครับ บัดที่นี่ครับ ผมไปพามาเบิ่งครับ เบิ่งเด้อ ผมใส่สุ่มสี่สุ่มห้าผมแล้วครับ โอ้ นี่แหละครับ การเฮ็ดตาด บอกผลเสียครับ เฮ็ดตาด คือว่าเฮาต้องข้างเทิงนี่ เฮาบ่ให้มันเห็นช่องเลย ตะกุยครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือใส่กับ เฮาใส่ไว้จังซี่แหละครับพี่น้อง นี่เฮาเฮ็ดไว้จังซี่ธรรมดา แต่ตามธรรมชาติของสัตว์ อีกอย่างหนึ่งก็ เนี่ยครับ เห็นบ่ครับ มีข้อผิดพลาดหลายอย่างครับ เนี่ยใส่ไว้อะครับ ไม้ก็ขัด อิหยังก็ขัด พี่น้องเอ้ย นั่นแหละครับ แบบว่า เพิ่นนี่มาทั้งผัวทั้งเมียเพิ่นแล้วครับ มากับทีมงานเพิ่น เพิ่นหลายคนอยู่ครับ เพิ่นมา แต่ก็มีห้องรองรับอยู่ คือแคมป์ครับ แคมป์คนงานครับพี่น้อง
มาเด้อ ผู้ใดสิมาหา
มาหาเลย ผมพาไปล่าแท้ เราจะได้รู้ว่าของแท้บ่แท้ บ่แม่นปลาว่า โอ้ย บักห่าบักควยเอ้ย จับปลาสองมือ ผมก็อยากฮู้มันคือกันครับ ผมจำชื่อมันได้ว่าทวีศักดิ์ ทวีศักดิ์ มันเบิ่งไปซื่อๆ แล้วมันมาด่าผมอีหยังวะนี่ ฮะ ผมถามนะครับ ตากล้อง มันด่าผมเรื่องหยัง
อันนี้พวกบ่ค่อยชอบเนาะ ไปมัน
บ่ชอบก็กดไลค์ เอ้ย บ่ กดแย่ไปสิครับ คอมเมนต์บักควยเนี่ย คำว่าควยเนี่ย ผมถามจริงๆ ผมพิมพ์ไปด่าเจ้าบักควย เจ้าเครียดบ่ ทั้งๆ ที่เจ้าบ่รู้เรื่องหยังอะครับ ให้เจ้าคิดนะครับ ทุกคนน่ะ คือถ้าแบบว่าผมเบิ่งคลิปมันเนี่ย ผมบ่มักแม่นบ่ครับ ผมก็กดแย่แค่นั้นน่ะ บ่ต้องคอมเมนต์ มันง่ายๆ โลก มองโลกสวยครับ มองโลกแบบในแง่ดี อย่าคิดบวกครับพี่น้อง แต่คันแบบว่าคันอยู่ใกล้กันเนี่ย คันผมฮู้จักเนี่ย ผมด่ากูควยหยัง ผมไม่ไปถามเลยครับ กูหาปลาหาหยัง ผมเฮ็ดของผมเนี่ยคือแบบว่าผมแบบสบาย บ่แม่นว่าผมสิเป็นคนที่ให้พี่น้องที่ว่าอีมาผิดกัน อีมาด่ากันในโซเชียล เก่งในโซเชียล บ่แม่นนะครับ ผมบ่เคยเล่นหรอกครับ แต่ผมเป็นพระเอกภูธรครับ ผมเป็นพระเอกให้เขา แต่ผมเฮ็ดได้ทุกอย่างที่ผมเว้าไป หนึ่ง จับปลาข่อน ขี้ตมเคียงคอท่วมหัวมาหาแข้งผม ผมที่พาวัด ปลาไหลที่ว่าผู้ใดว่าเก่งๆมาเหงียคนละเหงียผมให้เจ้าหาเลยผมปูผมให้เจ้าบอกว่าจัดก่อนเลย สระเนี่ย สมมุติว่าปลาไหลหลายนะบ้านเจ้าหลายผมพาไปเอาให้ไว้ก็ได้ครับพี่น้อง เพราะว่าผู้ใดมักคลิปนี้ก็กดไลค์ ผู้ใดบ่มักก็กดแย่อย่าคอมเมนต์แบบหัวคุยๆนั่นนะครับผมฝากถึงนะครับ คนที่บ่วางดีของผม คลิปนี้ขอ สวัสดีแค่นี้นะครับสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ มา เอามาเนี่ยปูนเบื้องตะเวน